ในฐานะประชาชนคนไทยนะครับ ก็มาใช้สิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมต้องมาปกป้องสิทธิ์ของผม ในเรื่องที่ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ กล่าวหาเท็จ กล่าวหากลั่นแกล้งให้ผู้ได้รับโทษอาญา ผมก็มาขอความเมตตาขอความเป็นธรรมจากศาล กระบวนการยุติธรรมนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบมา ช่วงระยะเวลา10 กว่าวันที่ผ่านมานั้น ความจริงคืออะไรนะครับ ผมกราบเรียนนะครับว่า ข้าราชการทุกท่าน เจ้าที่ทุกท่าน ทุกกระทรวงทุกวงกรมคือข้าราชการของแผ่นดิน ท่านต้องรับใช้พี่น้องประชาชนรับใช้แผ่นดิน ไม่ใช่รับใช้นักการเมือง ไม่ใช่รับใช้ตามใบสั่งนักการเมืองนะครับ ผมกราบเรียนนะครับวันนี้ที่ผมจะฟ้องนะครับ ข้อกล่าวหามี3ท่าน แต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อ เพราะว่า เอ่ยถึงตำแหน่งได้ แต่ไม่เอ่ยชื่อเพราะเขาก็มีครอบครัว มีพ่อแม่มีลูกเขา ผมก็ไม่อยากให้เขา มีความรู้สึกเหมือนผมเมื่อ10 กว่าวันที่ก่อน10 วันที่แล้ว ผมก็ฟ้องอธิบดีDSI ผอ.กองค้ามนุษย์ แล้วก็รักษาการอธิบดีDSI ซึ่งท่านต้องมาชี้แจงนะครับ สิ่งที่ท่านกล่าวหาว่า ผม ซึ่งท่านกล่าวหาว่ารัฐมนตรีที่อยู่ในช่วง60 ปี 63 ถึง 66 ก็คือผมนะครับ ตรงนี้สื่อมวลชนทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วครับ ว่าผมออกมาสัมภาษณ์แต่วันแรกแล้วครับว่า การที่จะกล่าวหาใคร ท่านต้องมีหลักฐาน มีความชัดเจน เพราะเขาทุกคน อย่างผมทำงานท่านต้องมาดูสิครับว่าท่านจะกล่าวหาผม ท่านต้องไปดูวิธีการทำงาน ที่ผ่านมาว่าผมลงมาแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน พี่น้องคนไทยซึ่งไปทำงานต่างประเทศ ขนาดไหน ผมนั้นฟังคำสั่งนะครับ แล้วก็เอกสารสิ่งใด ที่ทาง
ขาดเหลือ
ขาดเหลือก็ผมก็จะเพิ่มเติมมาถ้าเกิดมีการขอเพิ่มนะฮะ
หากได้ไต่สวนมูลฟ้องต้องเตรียมใครเข้าไต่สวนบ้างครับ
ผมนะฮะ
เตรียมพยานปากใครบ้างนอกจาก
ก็จริงๆก็ต้องข้าราชการนะฮะเขาก็มีวิธีการทำงานของเขาทั้งหมดนะฮะซึ่งมีการทำงานมีระเบียบการเดินทาง มี คนที่ไป ที่เขาได้เงินแล้วมีเทปสัมภาษณ์วันที่ไปสัมภาษณ์ที่ฟินแลนด์ว่า เขาได้เงินคนละแสนบาท คือมันเป็นเรื่องของการเก็บลูกเบอร์รี่ครับผลไม้ป่าเนี่ย เก็บมากได้มากตามกิโลนะครับ แต่ว่าที่บางท่านบอกว่าไปทำงานเกินเวลาผมเรียนนะครับว่า เขาไม่ได้จ้างเป็นรายชั่วโมงครับเขาจ้างไปโดยความสมัครใจโดยเดินทางไปด้วยตัวเอง โดยเก็บมากได้มาก เก็บน้อยได้น้อยนะครับ ลูกเบอร์รี่ แล้วก็ผมเรียนนะครับว่าถ้าเอามาจับกันแบบนี้วิธีการแบบนี้ แล้วรปภ.ที่ทำงานในประเทศไทยครับ ที่ทำเกิน8 ชั่วโมง ก็ผิดหมดป่ะครับ เราก็ต้องยึดมั่นกฎหมายเราด้วยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ไปเขาได้ประโยชน์ ถ้าไม่ได้ประโยชน์ เขาจะไปทำไมครับทุกปี ที่สัมภาษณ์มานะครับมีเทปสัมภาษณ์หมด แล้วก็วันที่ผมทราบเรื่องว่ามีนายหน้าคนไทยโดนจับเรื่อง ค้ามนุษย์เนี่ย พี่น้องสื่อมวลชนทราบไหมครับว่าผมสั่งการให้ กรม จัดหางานพร้อมด้วย ค้ามนุษย์ของตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งปคม.ค้ามนุษย์นะครับแล้วก็พม.ไปร่วมสอบ คนไทยที่กลับมา ที่สนามบินเลยนะครับว่า มีเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายหรือมีการกระทำอย่างไรบ้าง ก็ผลสอบมาหมดแล้วผลสรุปมันมีหมดแล้วว่ามันไม่มีเรื่องนี้นะครับ แล้ว ฟังอีกทีอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ขอขอบคุณ ศาลนะครับซึ่ง กระบวนการยุติธรรมซึ่งเราเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนคนไทยผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะฮะก็ขอขอบคุณ ที่ท่านให้ความเมตตานะครับก็สุดท้าย ผลลัพธ์ความจริงจะออกมายังไงก็ขอให้ ศาลให้ความเมตตาในการไต่สวนและท่านพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่ให้ความสนใจคดีนี้ก็จะเห็นทั้งหมดนะครับว่าเรื่องจริงคืออะไรครับ
วันที่6นี้ครับพวกผม
6นี่6 เดือนหน้าใช่ไหมคะ
6 เดือน 6 กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะกี่โมงคะ
น่าจะช่วงเช้านะครับ9 โมงครับ9 โมง ขอขอบคุณ